สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตดินปลูกเพอร์มาคัลเชอร์ดินปลูกที่ไม่ต้องรดน้ำที่ทำคลิปไปเมื่อครั้งที่แล้ว พร้อมทั้งจะสาธิตการใช้สารซุปเปอร์ พด.1ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดินปลูกเพอร์มาคัลเชอร์ให้ดียิ่งขึ้นจะมีสาระน่ารู้อย่างไรติดตามรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับคลิปนี้ผู้จัดการหัวใจเกษตรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตดินปลูกเพอร์มาคัลเจอร์ดินปลูกที่ไม่ต้องรดน้ำที่ทำคลิปไว้แล้วเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนะครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและก็คอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินปลูกเพอร์มาคัลเจอร์ใส่ท่อนไม้ลงไปข้างล่างจะมีปลวกหรือเปล่านะครับผมก็มีการตอบในคอมเมนต์ไปแล้วนะครับว่าถ้าพื้นที่ที่มีปลวกเราสามารถใช้ปูนขาวโรยช่วงข้างล่างรองพื้นก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการกำจัดปลวกนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าไม่ต้องรดน้ำเพื่อนๆบางท่านก็เป็นห่วงครับก็บอกว่ารดน้ำก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องรดทุกวัน วันนี้ครับผู้จัดการหัวใจเกษตรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตดินที่ผมทำเอาไว้เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนนะครับแล้วก็หอมผักชีฝรั่งแล้วก็มะกรูดที่ปลูกเอาไว้จะเป็นอย่างไรนะครับต้องบอกว่าผมเป็นการทดลองนะครับเลยไม่อยากจะรดน้ำเพื่ออยากจะดูว่าประสิทธิภาพของดินเพอร์มาคัลเจอร์ที่นะครับ นักนิเวศวิทยาชาวออสเตรเลียเขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเมื่อเราเอามาปรับใช้ที่เมืองไทยเราจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมกันเลยครับเพื่อนๆครับเชิญเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูมะกรูดก่อนฮะเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ มะกรูด คือถ้าอย่างนี้ผมมองว่าผมพอใจนะครับอันนี้คือพอใจมากเลยนะครับเพราะว่าใบมะกรูดเนี่ย ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าผมซื้อมานะครับในถุงเนี่ย แล้วก็เอาไปวางเอาไว้ใบเขาจะเหลืองเขาน่าจะขาดพวกปุ๋ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับแต่พอผมเอามาลงที่บ่อเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ ใบเขาเขียวครับแสดงว่าเขาได้รับปุ๋ยไม่มีใบแห้งเลยครับเนี่ยฮะอันนี้คือจากใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้มาดูหอม หอมเนี่ย สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยฮะต้นหอมหอมเลยนะครับ ที่ผมเอามาปลูกตอนนั้นเนี่ยกอมันเล็กมากนะครับกอมันเล็กมากพอเรามาปลูกใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า เนี่ยใบเขาทรงพุ่มใหญ่ขึ้นกว่าเดิมใบก็อวบ เนี่ยครับกอก็เริ่มแตกเนี่ยฮะ แล้วเนี่ยฮะดูต้นนี้เป็นหลัก เห็นไหมครับ เนี่ยฮะกอเขาเริ่มแตกเลยนะครับแล้วก็ต้นเขาสูงขึ้นมาชัดเจนเลยนะครับนี่คือ หลังจากที่เอามาปลูกไว้10 กว่าวันนะครับ เนี่ยฮะที่เอามาปลูกไว้เราดูพืชรอบเคียงเขาเนาะแล้วก็เนี่ยฮะ ผักชีฝรั่งนะครับที่ผมปลูกเอาไว้ นะครับช่วงท้ายคลิป แตกยอดนะครับแตกยอดออกหมดเลยนะครับ เนี่ยครับแตกยอดออกหมดเลย เนี่ยครับที่เพื่อนๆเป็นห่วงว่าอยากจะให้รดน้ำนะครับ เนื่องจากว่าอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับพอดีช่วงนี้เราทำช่วงหน้าฝน นะครับพอเราทำช่วงหน้าฝนเราก็อาจจะได้ ถือว่าดีหน่อยในส่วนตรงนี้นะครับก็คือว่าฝนมาช่วย นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำสแลนนะครับบางวันก็มีฝนตกแต่ฝนตกก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับก็จะได้ ฝนได้น้ำจากฝนส่วนนี้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาดูดินนิดนึง นะครับดินนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยผมให้เพื่อนดูดิน เนี่ยครับ นี่ฮะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า หอมเนี่ยครับรากครับเพื่อนๆดูรากเขา นี่ครับ รากเขาลงแล้วครับ แล้วก็ดินด้านล่างเนี่ยยังชุ่มอยู่เลยครับ เนี่ยฮะยังชุ่มอยู่เลยเนี่ยแสดงว่า ก็ไม่รู้ว่านะครับอาจจะเกิดจากความโชคดีของในส่วนของเรามีฝนมาช่วย หรือในประสิทธิภาพของดินปลูกเพอร์มาคัลเจอร์เขาก็ช่วยให้ความชุ่มชื้นนะครับของดินของเราเนี่ย ยังคงเอาไว้นะครับแล้วก็พืชที่เราปลูกก็ไม่แห้งไม่เฉานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเพื่อนๆครับก็นอกจากที่จะมาอัปเดต เพอร์มาคัลเจอร์แล้วผมจะมาทำนะครับเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ย่อย ช่วยย่อยซากนะครับซากท่อนไม้แล้วก็ปุ๋ยขี้วัวที่ผมใส่เข้าไปนะครับซากพืชซากอะไรพวกนี้ฮะที่ใส่เข้าไปเป็นการ ช่วยเร่งปฏิกิริยาในการย่อยสลายของเพอร์มาคัลเจอร์ให้ดีมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวจะเป็นอะไรนะครับพาเพื่อนๆไปติดตามชมนะครับช่วงต่อไปเลยครับ ครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับดินเพอร์มาคัลเจอร์ของเรามีประสิทธิภาพให้ปุ๋ยสร้างปุ๋ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะมาเพื่อนๆมาทำสารช่วยเร่งนะครับจุลินทรีย์ในการย่อยสลายซากพืชนะครับโดยเฉพาะท่อนไม้นะครับ ก็ตัวนี้ครับเป็นพระเอกของเราเลยครับท่านผู้ชมครับ สารเร่งซุปเปอร์พด.1ครับจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับเพื่อนๆสามารถไปติดต่อรับได้แจกฟรีครับไม่มีจำหน่ายนะครับ ก็นะครับอุปกรณ์ที่เราจะทำในวันนี้นะครับ ใช้น้ำ20 ลิตรครับ ใช้น้ำ20 ลิตรแล้วก็พด.1นะครับ1ซองต้องบอกเพื่อนๆว่า เหมาะสำหรับการทำปุ๋ยหมักทุกชนิดนะครับเป็นตัวช่วยเร่งนะครับ จุลินทรีย์ให้สามารถย่อยสลายนะครับทำให้ปุ๋ยเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์น้ำนะครับพอดอแล้วก็ ไม้วิเศษไปดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เติมเลย ขออนุญาตใช้กรรไกรตัดกิ่ง ใส่เลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ไม้วิเศษของเรา ที่บอกไม้วิเศษก็คือเนี่ยฮะช่วย <laughs> เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ก็ใช้ได้กับปุ๋ยหมักทุกชนิดเลยนะครับเพื่อนๆอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ดูมาแล้วนะครับก็จากที่เพื่อนๆแนะนำให้นะครับว่า เราใช้ท่อนไม้นะครับการย่อยสลายลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ ช้าเกินไปนะครับพืชจะได้ แร่ธาตุสารอาหารนะครับจากท่อนไม้เราช้าเกินไปนะครับ แต่ทีนี้เราก็มี ขี้วัวนะครับมีแกบดิบแกบดำนะครับแล้วก็ใบไม้อะไรต่างๆเยอะอยู่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้สารเร่งเนี่ยพอดอเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เนี่ยฮะคนให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ทิ้งเอาไว้10 นาทีครับเพื่อนๆอันนี้คือความพิเศษของสารพอดอนะครับเราก็ไม่ต้องหมักเยอะนะครับใช้เวลาเพียง10 นาทีเพียงเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่จะนำไปรดได้ นะครับ อันนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่คือพอดอส่วนให้คำแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าสารพอดอเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็สรรพคุณในการใช้งาน หลากหลายนะครับดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ ชอบทำเกษตรและโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์นะครับสารพอดอเนี่ยจะเป็นสารที่เป็นสารพวกอินทรีย์นะครับจะช่วยให้เรานะครับนำมาใช้ในการปลูกพืชหรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับปศุสัตว์ประมงทำได้หมดเลยนะครับวันนี้ผมคัดเฉพาะพอดอ1ขึ้นมาก่อนนะครับ เนี่ยฮะก็ง่ายๆนะครับในการใช้สารพอดอผมว่าถือว่าเป็น สิ่งที่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับในการนำมาใช้ ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาไปรด permaculture ของเรานะครับ ใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เลย ก็จะเป็นการนะครับช่วยเสริมประสิทธิภาพ permaculture ของเรานะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆครับมาเดี๋ยวเอาไปเติมด้วย เนี่ยฮะบ่อ permaculture ของผมนะครับ นี่ครับรดทั่วๆเลยครับ รดให้ทั่วๆเลยเดี๋ยวเขาก็ซึมลงไปข้างล่างนะครับ ซึมลงไปข้างล่าง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพไปเลย ทั่วๆเลยครับ เนี่ยรับรองว่าจะงามมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ น้ำ20 ลิตรอ้าว เพิ่มเลยครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เนื่องจากเขามีนะครับ กากพอด1ครับกากพอด1เสียดายครับ เสียดายเสียดายเสียดาย ใส่ไปด้วย นะครับ ใส่ไปด้วยเลย ก็เป็นเหตุผลที่บอกว่าให้หมักไว้10 นาทีนะครับ แต่วันนี้ผมสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับก็เลยขออนุญาต หมักไม่ถึง10 นาทีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก็ให้เขา ไปสร้างปฏิกิริยานะครับในกองปุ๋ยนะครับ เพอร์มาคัลเจอร์ของเรา โอเคครับเพื่อนๆครับเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ดินเพอร์มาคัลเจอร์ด้วยสารพอด1นะครับ แล้วก็วันนี้ เนื่องจากยังมีที่เพิ่ม นะครับยังมีที่เหลืออยากจะทดสอบ ประสิทธิภาพของเพอร์มาคัลเจอร์เลยมีผักมาปลูกเพิ่มครับเพื่อนๆครับทำกิจกรรมให้ครบวงจรไปเลยนะครับ จะได้มีผักไว้ทานเยอะๆครับเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีผักอะไรบ้างครับ ครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตนะครับ ปลูกผักเพิ่มหน่อยนะครับเพราะตรงนี้ยังมีพื้นที่ว่าง ก็ถือโอกาสทดสอบดินเราไปด้วยนะครับ วันนี้ผมมีผักกาดขาวนะครับผักกาดขาว แล้วก็แปรดิบนะครับที่มีหัวแดงๆเนี่ยฮะทดลองมาปลูกไว้คือซื้อไว้นานแล้วนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้ปลูก แล้วก็ ผักบุ้งจีนใบไผ่ ครับ อันนี้มีเมล็ดมะละกออยู่นะครับไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรแล้วก็อัตราการงอกเนื่องจากเก็บไว้นานแล้วไม่มั่นใจว่าจะขึ้นไหมจะลองเอามาปลูกตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ นะครับกระเจี๊ยบดอกนะครับทานดอกเขา นะฮะ อันนี้มีพื้นที่ว่าง ก็เป็นโมเดลนะครับถ้า ดิน permaculture ของเราเนี่ยทำในวงบ่อแล้วได้ผลนะครับ ผมก็อาจจะมีการขยายทำหลายๆบ่อนะครับ แล้วก็ใช้สูตรนี้เลยเพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นไปด้วยนะครับว่าการทำ permaculture เนี่ยสามารถตอบโจทย์การทำเกษตรสำหรับครัวเรือนได้หรือไม่ หรืออาจจะต่อยอดไปทำเป็นเชิงธุรกิจก็ได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับ ช่วยผมปลูกผักหน่อย เริ่มต้นจาก เอานี้ก่อนเลย เนี่ยครับ กระเจี๊ยบต้นเขาใหญ่ต้องปลูกแซมตรงนี้หน่อยเพราะว่าเขามีระยะห่างตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปลูกตรงนี้ เอาลงต้น สัก3ต้นแล้วกัน หลุมละ3ต้นเนาะ หลุมละ3ต้น ระยะห่างก็เอาตัวนี้อีก ประมาณนี้ กระเจี๊ยบดอกก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างปลูกง่ายนะฮะแล้วก็ ให้ผลผลิตเร็ว และที่สำคัญอร่อยด้วยครับเพื่อนๆ ชอบ ทานสดหรือว่า เอาไป นึ่งนะฮะหรือเอาไปลวกอย่างเงี้ยฮะ แต่ผมชอบทานแบบ สุกแล้วนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะพอดีเลย ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์นะฮะจากบ่อ ดิน permaculture ของเรา มี1บ่อนะครับก็ โอ้โหถ้ามันทำปลูกพืชได้หลากหลายอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับโดยเฉพาะนะครับคุณแม่บ้านนะครับที่ชอบปลูกผัก เห็นมีหลายๆท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวปลูกผักบุ้งนะครับเป็นชนิดสุดท้ายนะฮะผักบุ้งเนี่ยครับ ผักบุ้งจีนใบไผ่ครับ โอ้วันนี้ปลูกพืช ในบ่อดินนะครับ permaculture ลงไปอีกหลายชนิดเลยครับ ก็ถือว่านะครับวันนี้เป็นการอัปเดต ดินปลูก permaculture ว่า มีประสิทธิภาพนะครับในการปลูกพืชอย่างไรเป็นโมเดล1บ่อ แล้วก็วันนี้สาธิตการใช้สารพด.1นะครับ ในการเป็นตัวเร่งให้กับจุลินทรีย์นะครับในการช่วยย่อย ซากพืชนะครับต่างๆเหมาะสำหรับปุ๋ยหมักนะครับ วันนี้นะครับผู้จัดการหัวใจเกษตรต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปวิดีโอของผู้จัดการหัวใจเกษตรหลายๆคลิปนะครับโดยเฉพาะ ดิน permaculture ดินที่ไม่ต้องรดน้ำได้รับความสนใจจาก เพื่อนๆสมาชิกนะครับแฟนคลับของผู้จัดการหัวใจเกษตรเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ที่ผมดูเมื่อเช้านะครับก็ 12,000 นะครับวิวก็คือการรับชมนะครับช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้จัดการหัวใจเกษตรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ